จากจัง โอ้ย <laughs> เรามีขนมจีนน้ำยาไก่ด้วย เราจะออกจากป่าดงดิบไม่ได้นะคะ <laughs> มันจะค่ำก่อนค่ะ มาเรามากินกัน มีข้าวเหนียว
ไก่ทอดกับปีกไก่ทอด
ค่อยกินส้มตำก่อน ปลาแดกโหน่งแสบเนาะ โอ้ย แซ่บ
มาเด้อพี่น้องบ้านเมือง
ฮ่า แซ่บจ้ะ เอานี่ ผักจากป่าอันดงดิบเจ้านี่ เผ็ด
ตีนไก่ก็หนึ่งตีน
ข้าวเหนียว บักเขือหิมพานต์ กระถินหิมพานต์ แซ่บเนาะ
อากาศดีจังดี อากาศก็ดีดี บรรยากาศก็ดี
ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวก็ตำบักหุ่ง เอาไว้ให้ผมกินยังไง ปลาคือคำใหญ่แท้ จะเข้าปากบ่นี่ เจอกับป้าแป๋วได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ป้าแป๋วด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย